พา รูเมทใช่ไหม
อืม
มานวดอโรมาอย่างนี้นะฮะ โดยที่นะฮะเราจะ จ้างนะครับผมหมอนวดผู้ชายท่านหนึ่งมานะฮะไหนสัมภาษณ์สิว่า เค
อืม
ยให้ผู้ชายนวดไหม
ไม่
แล้ว
อือฮึ
ยังไงต่อถ้าเกิดมีผู้ชายมานวดแล้วไงต่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะคิดว่าจะแบบ เฉยๆ หรือว่า
อืม
อะไรดียังไงดี
คิดว่าเฉย
คิดว่าเฉยๆได้เลยเดี๋ยวเราจะไปตามดูกันนะฮะส่วนนะฮะ จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูนะฮะแล้วก็เผื่อใครสนใจนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าอันนี้ให้ผมแนะนำเนอะนะฮะก็ เวลาเราไปนวดนะฮะอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับผมก็ เตรียมน้ำมันนวดไปเองนะฮะวันนี้น้ำมันนวดที่เราเตรียมมานะฮะไม่ได้น้ำมันนวดดินะฮะอันนี้ก็โปรโมทอีกแล้วยังไม่ได้ค่าคอมนะฮะนี่เลยนะฮะเราจะใช้ตัวนี้นะฮะเป็นตัวนูรุนะครับผมของญี่ปุ่นนะฮะมันจะ แพ้ ไม่ส่วนมากจะไม่ค่อยแพ้กันนะฮะไม่เหนียวอะไรอย่างนี้ล้างออกง่ายนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้เป็นแบบน้ำมันนวดออยอโรมาธรรมดาทั่วไปอ่ะนะฮะมันก็จะแบบ เหนียวตัวนะฮะแบบเหนอะหนะล้างออกยากนะฮะเพราะฉะนั้นเห็นไหมเราพาที่รักนะครับผมเรามาเราก็ต้องเอาอะไรที่แบบว่ามันแบบง่ายๆสบายๆดีที่สุดให้ที่รักถูกไหมคะ
ๆอืมค่ะ
นะฮะโอเคก็นี่เราก็กำลัง รอหมอมาอยู่ นะฮะเดี๋ยวหมอมาแล้วยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะฮะเดี๋ยวเราจะตัด คลิปไปที่ห้องรอดูกันว่าเป็นยังไง โดยขั้นตอนแรกครับ พอมาถึงเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยนะครับทางหมอนวดเขาก็จะนั่งคุยก่อนนะครับเพื่อเป็นการละลายพฤติกรรมนะครับแล้วก็ ปรับความเข้าใจอะไรเงี้ยว่าโอเคเขาคุยกับเรามาประมาณไหนเราจะต้องแบบประมาณไหนประมาณไหนตรงเนี้ยบ้างนะครับก็เหมือนว่าครั้งแรกครับคือทุกคนต้องมีคำถามถูกไหมต้องแบบมีอะไรให้สงสัยนะครับเขาก็แบบจะปรับตรงเนี้ยให้ตรงกับเขาเพื่อที่จะให้ผู้หญิงนะครับแบบคลายความกังวลตรงเนี้ยไปนะครับโดยอันเนี้ยผมบอกเลยนะว่าที่ผมเลือกหมอนวดคนนี้ครับเพราะนิสัยหมอนวดคนนี้ครับคือเรียกได้ว่าโอเคครับคือถ้าผู้หญิงเริ่มรู้สึกไม่ดีเมื่อไหร่ครับแบบรู้สึกไม่โอเคอ่ะเขาก็สามารถที่จะหยุดได้นะครับคือเรียกว่าไงดีอะแบบคือเขาดูผู้หญิงออกครับว่าเอ้ยผู้หญิงไปต่อได้นะหรือควรพอแค่นี้นะครับเพื่อที่จะได้แบบเป็นการที่แบบว่าแบบไม่ฝืนใจอะไรเงี้ยเพราะสำหรับมือใหม่ครับถ้าเกิดว่าไปฝืนใจนะครับเขา จะกลายเป็นแบบกลัวนะครับแล้วก็จะทำให้แบบไม่กล้าลองอะไรพวกเนี้ยไม่เปิดใจอีกเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับสาวๆคนไหนนะครับที่อยากลองนะครับผมเปิดวาร์ปให้เรียบร้อยนะครับผมตามนี้เลยนะครับตามแต่ด้านบนด้านล่างเอาเป็นว่าเนี่ยในคลิปอยู่ในคลิปนี่แหละนะฮะไม่รู้จะขึ้นมุมไหนนะครับและจากที่นะครับและหลังจากที่ อ่ะขั้นตอนนี้เสร็จนะหลังจากที่แบบคุยกันเสร็จปุ๊บก็จะเข้าสู่ขั้นตอนอาบน้ำนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะอาบเองนะครับหรือจะให้หมออาบให้นะครับซึ่งก็เนาะเราก็แบบผู้ชายเนี่ยเราก็จัดไปอ่ะ ดูแบบ หมอนวดอาบให้สิอะไรอย่างงี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับก็มานอนที่เตียงนะครับเขาจะให้นอนหันหลังนะครับแล้วก็อ่ะตามภาพไอ้ไม่ตามภาพตามคลิปนะครับโดยพวกนี้ก็จะเหมือนทั่วๆไปแล้วนะครับก็นวดจากด้านหลังเสร็จปุ๊บพลิกมาด้านหน้านวดคอปุ๊บอะไรอย่างนี้นะครับโดยแต่ละขั้นตอนนะครับผมก็เชื่อว่ามือใหม่เนี่ยนะครับยิ่งถ้าเป็นคู่ครับคือจะลุ้นแน่นอนนะครับว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงจะกล้าปะวะอะไรเงี้ยนะฮะแบบคือคนเป็นผู้ชายเป็นแฟนพาไปเขาจะแบบอารมณ์ลุ้นๆนะว่าจะกล้าแค่ไหนอะไรอย่างงี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงแบบไปเดี่ยวๆที่ชอบด้านนี้อยู่แล้วนะครับผมบอกเลยนะครับว่าคุณจะฟินตั้งแต่นอนคว่ำแล้วนะครับสรุปนะครับผมครั้งแรกของสาวคนนี้เนี่ยก็ถึงขั้นตอนที่หมอนวดแบบระดับหนึ่งเนาะทำระดับหนึ่งให้ก็เป็นที่รู้กันนะครับผู้หญิงก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคคือตอนนี้เขาขอลองแค่นี้ก่อนนะครับหมอนวดก็โอเคหยุดแล้วก็อาบน้ำแยกย้ายนะครับก็คือเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมชอบตรงเนี้ยนะครับคือหมอบางคนนะครับที่ผมเคยเจอครับผู้หญิงบอกให้พอแล้วคือผู้หญิงไม่โอเคแล้วนะครับแต่หมอนวดก็ยังแบบบิ้วต่อแบบเหมือนว่าไม่จบอะเข้าใจปะ จากที่แบบว่าโอเคผู้หญิงจากที่ว่าเฮ้ยโอเคโอเคกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยกูบอกให้พอแต่มึงยังทำอยู่นะครับมันก็กลายเป็นแบบอารมณ์เซ็งอารมณ์เสียแทนอะไรพวกนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ ใครอยากลองนะครับผมแนะนำนะครับก็คือขึ้นให้ทีเนอะทักคนนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็เป็นยังไงก็ มารีวิวนะครับผมบอกกันด้วยนะครับว่า เป็นยังไงรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับถ้าเกิดใครมีแบบอะไรที่แบบว่าจะ complain อะไรเงี้ยนะครับบอกผ่านผมมาก็ได้เดี๋ยวผม complain ให้ถ้าเกิดไม่กล้า complain ตรงๆนะครับโอเคไหมนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด sub กันให้ด้วยนะครับผมกลุ่ม OpenChat นะครับแล้วOfficial Account นะครับเหมือนเดิมด้านล่างใต้คลิปทุกคลิปมีหมดเลยนะครับ